ป๊าเปล่า ได้เวลากินข้าวแล้วนะ
กินหรือยัง
กินข้าวหรือยังปะเพลินอ่ะ อันนี้คือน้องกินข้าวเที่ยงขึ้นมาแล้ว แล้วแม่โอลองหลอกปะเพลินกินข้าวยัง ได้เวลากินข้าวแล้วนะ คิดดิ กินยัง ลงไปกินข้าวกับป๊าปะ ได้เวลากินข้าวแล้วปะ ไปกินข้าวปะ
กินข้าวเหรอ
ว่าไง ไม่กินเหรอข้าวอ่ะ <laughs> กินแล้ว มัวตัว เดี๋ยวป๊าเขาจะลงไปซื้อข้าวให้ปู่แล้วลูก มา มาหาแม่มาให้แม่เช็ดตัว โอเค มานี่ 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 คนสวยเช็ดตัว โดนหลอก คนสวยโดนหลอก คนสวยโดนหลอก เช็ดตัวนะ เช็ดตัวนะ หลังจากแม่โอเช็ดตัวให้เรียบร้อย ได้กินไก่อบไปสองชิ้น โอ้โห ผึ่งตะลึงตึงตึงเลย อาซ่าเลย สบายใช่ไหม สบายเลยใช่ไหมเนี่ย นอนผึ่งขนาดเนี้ย ฮะ สบายเลย อ่ะงั้นขอแม่ลงไปกินข้าวบ้างนะ พาเพลินเฝ้าห้องให้แม่นะ นะ พาเพลินเฝ้าห้องให้แม่นะ แม่ไปกินข้าวก่อนนะ นะ นะ อยู่เฝ้าห้องนะ เดี๋ยวมานะ โอเคนะ ทำไมหลับตาไม่สนิทนะ ฮะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย อะไร เห็นเล่นตุ๊กตาอยู่ดีๆ เอามาทำไมให้โยนให้ใช่ไหม อ่ะ อ่ะ โยนให้นะ ไม่แลกขนมนะ อ้าว อุ๊ย อุ๊ย ไม่ดึงให้หรอก เดี๋ยวขาด เออ ไปเล่นเองคนเดียว เออ นั่นแหละ ไม่เหลือกี่สักกี่ตัวแล้ว ตัวนี้ก็นี่ นี่ ตาหลุดไปนี่ ไม่ต้องเลย ไม่ให้ ไม่ให้แล้ว โอ้โห ของดีๆพังหมด ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาทำแป้นแลนตรงนี้เลย อะไร จะให้โยนให้หรือยังไง โยนนะ โยนนะ อ่ะ เออ แค่นั้นน่ะ